เข้าไปไหน
รับลูกขี่มาเร็วเพราะลูกเลิกเรียนแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ทราบเห็นแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปสอบถาม น่าจะรีบมารับลูกนะ
ครบแล้ว
เสื้อสีน้ำเงินถูกต้องไหม
ขวางไว้หน่อยนะเผื่อปูดออกมานะ
ทราบ
ทางไว้เหมือนเขามารับเลย
ตารถแล้ว
เขาไปแอบนะ
เปิดตัวเลยพี่ขวางไว้เลย
ลงมาเดินไหม
แง่เกิด ขวางไว้เลยเปิดเลยพี่เชื่อดิปูดแน่
เธอขวาง
พี่อย่ามาเชื่อผม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิโอ้โห
วิ่งแล้วบอก
เดี๋ยวพี่ทำไหม
เอ้ากูจะไปเฮ้ยกูไม่รู้ได้ไงมึงวิ่งทำไมอ่ะ
วิ่งไหมครับ
กูไม่รู้บอกมาให้นับแล้วมาวิ่งทำไม
วิ่งไหม
ผมตกใจครับ
ตกใจเรื่องอะไร
ผมเสพมา
ยาทิ้งไปกี่เม็ด
ไม่ทิ้งครับ
นั่งลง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 ก่อนนั่งลง
ตั้งท่าจะวิ่งเลยอ่ะ
นั่งลง
ตั้งท่าจะหนี
มึงหนีกลัวหนียากหน่อย
นั่ง
ตั้งท่าจะหนีเลย
ซื้อใครมึงจะรู้ไหมล่ะใครมึงก็บอกสิเว้ย
ผู้ใหญ่ครับ
ชื่ออะไรล่ะ
ชื่อสันครับ
เออว่าเพื่อนนะผมจะไปรู้ได้ไงว่าคนไหนเพื่อนนะ
ซื้อต้อง20 เม็ดไปไหนหมดอ่ะ
ผมไม่เคยนะผมเขาแล้วเขามีเขาโทษผมไม่เอา
ซื้อต้อง20 เม็ดไปไหนหมด
ไม่เคยซื้อทีครับ ผมอ่ะ
บอกเขาฝากไปซื้อ20
ไม่มีครับ ไม่มีจริงครับ
แล้วไปซื้อมากี่เม็ดอ่ะ
ไม่ซื้อครับเขาแล้วเขามีเขาโทรผมไปเล่น
ใจดีจริง เด็กเรียนแม่งร้องวีดเลยไปวิ่งหมดเลย
กูงงกูฝากไว้เอกอย่านี่นะ